ค่ะช่องตะวันรัศมีLifeStyles เราก็มาต่อเป็น EP ที่ 6 นะคะทุกคนตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ในวันนี้นะคะ วันที่ 15 พฤศจิกายน 2568 นะคะ เรา ร้านตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายผ้าไทยผ้าไหมนะคะ คุณแปมผ้าไทยผ้าไหมสุรินทร์นะคะร้านอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ทุกคน นี่บรรยากาศวันนี้ ช่วงเช้ามาหนาวๆนะคะ ก็ ตอนสาย เกือบจะเที่ยงร้อนนะคะทุกคนอากาศเริ่มร้อนแล้วนะคะ อันนี้ผ้าไหมแม่แดดนะคะผ้าไหมบ้านนาโพนะคะ ตำบลขวาวศรีนรินทร์ อำเภอขวาวศรีนรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะผ้าไหมบ้านนาโพของแม่แดดนะคะบ้านนาโพ ตำบล นาโพนี่ขึ้นขวาวนะแม่เนาะ
ว้าวค่ะ
ขายผ้าไหม ส่งนะคะราคาที่ ถูกนะคะฝีมือประณีตเลยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นางเอกหมอลำบ่มาบ่
นางเอกหมอลำมาค่ะไปทางไหน
ไปใส่บุบ่ห้องแล้วมื้อนี้ นะคะทุกคน หนูอยู่มไหนแล้วลูกม.6 เรียนที่ไหนนะ ศรีนรินทร์นะคะอ๋อ จะจบแล้วจะเรียนมหาลัยแล้ว ผู้ใดเนาะสิมาซอยยายขายผ้าไหมเนาะวันนี้
ไปดูยายกันแก่ลง
แก่ลงแก่ลงนะคะ
ก็สายตัวการที่ร้องเก่ง
สวยชอยนะถึงข้าวอีโตกลางแล้ว ตัวใหญ่ไปแล้วนะคะทุกคน โอเคนะคะบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมนะคะ ทุกคนเนาะ <coughs> ให้ชมกันนะคะ นพลักษ์ผ้าไทยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะนพลักษ์ผ้าไทยโอ้โหในแบบนะคะไม่หนูอุดหนุนกันได้เลยนะคะ แบบผ้าไทยสวยๆนะคะ ร้านนพลักษ์ผ้าไทยก็อยู่ ลง โรงแรมเพชรเกษม พลาซ่าสุรินทร์นะคะข้างหลังเพชรเกษมพลาซ่าสุรินทร์นะคะก็ หน้าบลัคบาร์เบอร์นะคะทุกคนก็มาเที่ยวเลือกซื้อผ้าไหมกันได้เลยนะคะ แล้วก็ขายอยู่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะรองรับมีสีดำสี <coughs> หลากสีรองรับมากมายเลยนะคะทั้งสีเคมีสีธรรมชาติทั้งผ้าสำเร็จและก็ผ้านุ่งนะคะทุกคนมาเลือกได้เลยนะคะ ก็หรือจะเข้าไปดูในร้านอิ่มได้จุใจไปเลยนะคะ นี่นะคะทุกคนนะคะโอเค <coughs> วันนี้ค่อนข้างเพราะว่า งานช้างเริ่มแล้วนะคะทุกคนตลาดผ้าไหมก็จะดูเกิดลงนิดนึงนะคะเพราะว่า เขาก็คงจะไปงานช้างแล้วแหละนะงานช้าง ก็เลย มีน้อยลงแล้วนะคะทุกคนมีคนมาเดินน้อยนะ งานช้างนะคะ งานช้างก็จะมีเห็นรถรางมาแล้วนะคะทุกคนมีรถรางมารอส่งไปงานช้างนะคะโอ้รถรางวิ่งตั้งแต่หัวเวนเลย วันนี้เราจะมานั่งรถรางดีกว่านะคะทุกคนจะต้องไม่ต้องขับรถไป นะคะ อันนี้ผ้าไหมเผา ศรีนครินทร์นะคะทุกคนอยู่ตรงฝั่งนี้นะคะ นี่ ร้านหนุ่มหนุ่มไม่มาเหรอ นี่จะมีอีกเจ้าหนึ่งมาวางอยู่ตรงจุดนี้นะคะ นี่คือบรรยากาศตลาดผ้าไหมสุรินทร์สวยงามนะคะ <coughs> หลากหลาย ทั้งผ้าต่อตีนผ้า ยาวนะคะผ้าลายทรงสวยผ้าขแมมีให้เลือกมากมายนะคะทุกคน อันนี้จะของหนุ่มๆนะคะ ให้ นี่ผ้าไหมของพระนะคะ สวยงามนะคะทุกคน เก็บบรรยากาศให้ชมกันนะคะบรรยากาศผ้าไหมให้ชมกันนะคะทุกคน เนี่ย สวยนะคะสวยๆสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ ทักทายนะคะทุกคนเนาะ ที่ตลาดผ้าไหมนะคะ กองให้เลือกเลย ชอบทัก ชอบส่งซื้อเลยสวยเลยค่ะทุกคนนี่ สวยมากนะสวยทุกสีทุกลายเลย นะคะ
สีเขียวไพร
สีเขียวไพร ลายอะไรคะ
ลายด่างแห
ลายละแหนะ
กลาสนาย
กะลาสไง กะลาสไนนะคะลายล่างแห สวยนะคะ เขียวแดงสวยหมดนะคะทุกคนเนี่ย <coughs> มา ไปพี่ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะนะคะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูอีกร้านก่อนกล้องนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะคะทุกคนแต่ว่าแอดมินก็ พยายาม <coughs> รีวิวให้ชมกัน <coughs> ไป อันนี้พี่นยรัตน์ผ้าไหมสุรินทร์นะคะ เอาไว้ว่างนะคะ ทุกคน ผ้าไหมอำเภอขวาวศรีนรินทร์นะคะ <coughs> ก็จะวาง ทุกวันเสาร์หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์และก็วันอาทิตย์ ตลาดกรีนมอลล์นะคะให้เลือกง่ายๆนะคะ เนี่ยสวยไม่ส่างเลยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นี่ค่ะเป็นนะคะ ทุกคนสวยค่ะ คนขาว
เวลาซักน้ำยามาแล้ว น้ำยา
อาบน้ำยาแล้วบ่พี่นางอ๋อ นะคะ
ได้ภาพในตลาดนะ
นี่นะคะ
วันนั้นมีคนมาบอกว่าเห็น TikTok กับวันรัศมีเราไม่เคยไปรู้ มีคนมาถามบางนี้
<laughs> เออ
กลุ่มเรา กลุ่มเราไปงาน
นี่นะคะ
แอนไหน
นี่นะคะพี่นยรัตน์ผ้าไหมสุรินทร์ผ้าไหมของศรีนรินทร์นะคะ ชุดที่ใส่ พี่นยรัตน์ชุดนี้ออกมาแบบมาใหม่บ่ อ๋อสวยนะคะ สวยงามค่ะสวยงาม นี่นะคะ สวยจริง ๆนะคะอ่ะพอเราเดี๋ยวเราจะได้ขึ้นปกนะทุกคนเนาะ <coughs> ช่องตะวันรัศมีLifeStylesก็พาทุกคนทุกท่านนะคะ อัปเดตตลาดนัดผ้าไหมเป็น EP ที่ 6นะคะ ให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้ก็หวังยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจ ในคลิปของเรานะคะ
ใส่ไม่จำเป็นต้องงานศพก็ได้
หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อน FC ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกทุกกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเรา อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจกับทางช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ จากทางช่องของเรานะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ สุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ
อันนี้คนตัวจริงเหมือนสมัยที่เราเคย